Oh, the habits of my heart, I can't say no.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
เอวพี่ติดไฟสวยอ่ะเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไม่ดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ ผมแค่เถอะครับเพชรอีพีเขียนว่าบารมีพ่อเช้าตุรกียังก็ไปต่อครับคือไปโตเกียวเพื่อไปแบบปีพ่อแต่ว่านาฬิกาผมใส่ปีชาร์จนี่ไม่โคตรเฟกนี่ไม่โคตรฮอตแล้วมาเจ็บคอพี่ก็โดนไฟช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครนะเอาแบบฮอตป๊อปแตกแล้วไม่เอ็กซ์ไฟลุกมากันแล้วเต้นเต้นปุ๊บปุ๊บว่าอยากจะถูกมาเล่นปักกระเป๋ายิงชุบจากปาพี่ก็ไปชุบชุบว่าก็พี่คนจริงแรงจริงไม่คิดชุบไม่ได้บอดไม่ได้แสบไม่ขยับเข้ามาแดนไม่เป็นเพื่อนไม่ต้องแอบไม่ต้องนี้แบกเทรนแตกแดนมาบรรเลงให้ตีแตกรีแหลกป้อมอย่าแค่ตัวพี่กับชี้แตก สวยอ่ะเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนพี่ดีดาดาดาก็ตัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ สวยอ่ะเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็ตัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ
DJ Listening to DJ
เอวพี่ติดไฟ
You're listening to DJ Fuk Fik.
ก็เพราะว่าเธอมันที่มีโนโตสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว ตรงนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจน้องพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอ